กระผมสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ขออนุญาตชี้แจงด้วยเวลาที่ กระชับ ด้วยบรรยากาศซึ่งเพื่อนสมาชิกเข้าใจว่า คงอยู่ในบรรยากาศที่จะรับฟังได้ระดับหนึ่ง ผมเรียนอย่างนี้ครับท่านประธานครับผมฟังมา2 วันเนี่ย อาจจะต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งว่า เรา ประเด็นที่ผมมองดูหนึ่ง นโยบายรัฐบาลไม่ครอบคลุม นโยบายรัฐบาลกว้างๆไม่มีตัวชี้วัด ไปหาเสียงไว้แล้วไม่มาเขียนที่นี่ นี่คือกลุ่มข้อกล่าวหาที่เพื่อนติดใจแล้วก็เพื่อนสงสัย ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า นโยบายรัฐบาลนี่ผมเข้าใจว่าเป็นนโยบายที่เขียนไว้ ในภาพกว้าง หากรวมเอาความต้องการของท่านวันนี้ทั้งหมด มาเขียนไว้นโยบายวันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าจะได้เล่มใหญ่มาก สิ่งซึ่งมันจะสนองตอบทุกท่านผมอยากจะให้ทุกท่านเล็งไปที่นโยบายกระทรวง เพราะนโยบายทุกอย่างของรัฐบาลจะถูกแตกลายขยายความไปที่นโยบายกระทรวง แม้กระทั่งเป็นกรม ตรงนั้นแหละครับจะค่อยๆชัดชัดและก็เชื่อว่าครอบคลุม บางนโยบายแม้ไม่ได้เขียน เรารู้ว่าสังคมต้องการอะไรเราพูดอะไรเนี่ยเราก็คงทำ สำหรับ กระทรวงกลาโหม คำหนึ่งซึ่งทุกท่านอาจจะติดใจแล้วก็เป็นที่กล่าวหาเพิ่มเติมมาเยอะ พูดไว้ปฏิรูปทำไมบอกร่วมพัฒนา ท่านประธานที่เคารพครับ ผมคิดว่า คำว่าปฏิรูปกับ ร่วมกันพัฒนาเนี่ย ความหมายมันเดียวกันก็คือ ทำให้มันดีขึ้น จะทำให้ดีขึ้น แต่ทำไมไม่ใช้คำว่าปฏิรูป ผมกราบเรียนว่า วันนี้เนี่ย เราจะทำงานเนี่ย เราหวังเป้าหมาย ขอให้สำเร็จ ส่วนวิธีการเนี่ยผมคิดว่าเราก็ยืดหยุ่นเราก็ปรับตามสภาพความเหมาะสมของบริบทณวันนี้ การปฏิรูปหรือการทำให้ดีขึ้นเนี่ย ทำฝ่ายเดียวคงไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือผมเชื่อว่าไม่สำเร็จเพราะนั้นนี่การสื่อสารที่เกิดภาษาที่ทำให้ทุกคนร่วมมือกันเนี่ย ผมเชื่อว่าจะสำเร็จ ต่างจากการใช้ภาษาการสื่อสารที่เผชิญหน้าท้าทาย ตรงนั้นจะไม่สำเร็จ สำหรับ กระทรวงกลาโหมซึ่งจะไปแตกลายขยายความเนี่ย ผมกราบเรียนว่า สิ่งซึ่งเราจะต้องทำให้ดีขึ้น สำหรับกระทรวงกลาโหมเนี่ยคือทำอะไรบ้าง สิ่งซึ่งเราคิด แล้วก็ย่อยออกมาน่าจะเป็นความต้องการของสังคมและทุกท่านที่พูด คือ เราอยากให้กองทัพของเราเป็นกองทัพที่ทันสมัย จะทำให้กองทัพที่ทันสมัย ทันสมัยด้วยขนาด ไม่ใหญ่เกินไปไม่เทอะทะให้กระทัดรัด สองทันสมัยด้วยภารกิจ ภารกิจต้องจูนกันใหม่ต่อไปนี้กระทรวงจะต้องคิดถึงความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนด้วย ทันสมัยด้วย เทคโนโลยี ทางยุทธการและทางบริหาร เพราะนั้นนี่สิ่งซึ่งเป็นเป้าหมายที่ผมจะต้องทำก็คือทำให้กองทัพทันสมัย กระชับ เข้มแข็ง แล้วก็ ทันสมัยและที่สำคัญที่สุดก็คือภารกิจถูกต้อง หลายท่าน อาจจะคิดอยากให้ผมทำงานผมเชื่อ เดาใจไม่ผิดเพื่อนสมาชิกพูด ทำงานที่กองทัพอยากได้ความสะใจ อยากได้ความมัน ผมคงไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เพราะนั้นนี่ ก็คงยึดเป้าหมายเป็นที่สำคัญ วันนี้ สิ่งซึ่งทุกท่านอยากจะให้เกิดที่กองทัพ สิ่งซึ่งท่านว่ามันกองทัพไม่ดีล้าหลังนี่คืออะไรบ้าง เราก็เอาโจทย์นั้นนี่มาทำ สิ่งแรกที่สุดเราพูดว่ากองทัพเถอะทะ ต้องปรับโครงสร้าง วันนี้ผมกราบเรียนทุกท่านว่า นโยบายที่ผมจะต้องทำก็คือ ไอ้ปรับลดกำลังพลที่ท่านบอกว่าอยากได้ ทำแน่นอนนะ ภายใน4 ปี เชื่อว่าจะเห็นกองทัพเล็กลง และเล็ก ตามสถานการณ์ที่ต้องไม่กระทบกับศักยภาพ พลเอกที่ท่านชอบพูดว่าเยอะๆปี 70 จะลดลง เป็นจำนวนมาก แล้วทหารเกณฑ์ซึ่งพูดกันมาก ท่านบอกว่า ต้องให้ หยุดการเกณฑ์ทหาร กลับเรียนว่าภายใน4 ปีต่อไปนี้ จะเห็นการเกณฑ์ทหารลดลง เกือบจะไม่มีเกณฑ์ทหาร เดี๋ยว พอมีเวลาจะวกกลับมาตอบเรื่องนี้อีกเพราะท่านจะติดใจว่าผมจะถูกหลอกไหมข้อมูลเป็นจริงไหม ก็เรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่าท่านสบายใจได้ ถ้าผมพูดถูกหลอกแล้วทำได้ไม่จริงเนี่ย ที่นี่สภาเนี่ยท่านมายื่นกระทู้ท่านมายื่นยติแม้แต่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็ยังเป็นโอกาสของทุกท่าน ประการต่อมานี่ภารกิจกองทัพต้องปรับให้ทันสมัย ท่านพูดกันเยอะ กองทัพต้องไม่แทรกแซงการเมืองต้องอย่างนี้ เอาเป็นว่าต่อไปนี้นี่ท่านนายกก็ได้พูดแล้ว กองทัพจะต้องออกมามีบทบาทในการช่วยพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาสังคมพัฒนาชุมชน การพัฒนาจะต้องนำการรบ ท่านจะเห็นทหารออกมาช่วย พวกเราทำถนนหนทางบ่อน้ำเหมืองฝาย มาช่วยแก้ภัยพิบัติ ภารกิจ ที่ทำกับประชาชนพลเมืองจะต้องมากขึ้น ความมั่นคงทางด้านความยากจนจะต้องทหารจะต้องเข้ามามีบทบาท อะไรอีกครับภารกิจที่สำคัญ เราจะเห็นทหารออกมาช่วยปราบยาเสพติดมากขึ้น เราจะเห็นทหารออกมา ใกล้ชิดกับประชาชน เพราะฉะนั้นหลายท่านที่บอกว่าเขตทหารห้ามเข้าเขตทหารห้ามแตะ รัฐบาลกลัวทหารหรือเปล่าถึงไม่กล้าใช้คำนั้นคำนี้ ท่านทำไมไม่คิดว่าวันนี้นี่เขตทหารเนี่ย มีพลเรือนเข้าไปแล้ว เป็นรัฐมนตรีด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามีรัฐมนตรีพลเรือนอย่างผมเนี่ย ผมเชื่อว่าระยะ ห่างของกองทัพกับประชาชนจะใกล้ชิดขึ้นความเข้าอกเข้าใจระหว่างกองทัพกับประชาชนถ้าดีขึ้น เราก็จะได้ความร่วมมือในการทำให้กองทัพดีขึ้นประชาชนดีขึ้น ภารกิจต่อไปซึ่งผมคิดว่า ข้อสำคัญที่สุดก็คือสิ่งซึ่งท่านอยากเห็นกองทัพที่ทันสมัย กองทัพทันสมัยวันนี้ ผมได้ให้การบ้านกับกองทัพ แม้ยังไม่เข้าไปรับงานแต่ว่าได้พูดคุยกันแล้ว ต่อไปนี้กองทัพจะต้องเป็นกองทัพที่นำเทคโนโลยี มาใช้ในทางทั้งยุทธการ ทั้งการบริหาร การบริหารในกองทัพจะต้องเป็น e-office ในทางยุทธการจะต้องเป็น กองทัพที่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่ วันนี้ผมให้ทุกคนศึกษาไปถึง กองทัพไซเบอร์สเปซ พร้อมหรือยังวันนี้ถ้าพร้อมจะมีกองทัพไซเบอร์ถ้าไม่พร้อมเราก็ต้อง up ไซเบอร์ขึ้นมาอยู่ในส่วนหนึ่งของกองทัพเพราะฉะนั้นกองทัพจะต้องทันสมัย ประการสำคัญที่สุดซึ่งชอบพูดและอยากให้ทำ พูดถึงงบลับ พูดถึงการทุจริตพูดถึงการตรวจสอบไม่ได้ ท่านไปดูในคำนโยบายของรัฐบาลพูดไว้ชัด ต่อไปนี้เราจะตรวจสอบแล้วก็มีระบบจัดซื้อจัดจ้าง เราจะขจัดการทุจริตให้หมดหรือให้น้อยที่สุดในกองทัพ เพราะฉะนั้น รายละเอียดปลีกย่อยที่ท่านพูดถึงเรือดำน้ำเรือฟริเกตหรือเครื่องบินรบอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ภายใต้นโยบายนี้ เพราะฉะนั้นที่ผมกล่าวเรียนมาทั้งหมด เพียงจะยกตัวอย่างให้เห็นบางตอนว่าระดับนโยบายรัฐบาลที่ควรเขียนเนี่ยเขียนประมาณนี้แหละ แต่นโยบายกระทรวงท่านตามไปดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ยังจะต้องติดตามตรวจสอบผมอีกที ในตอนทำงานไปแล้ว ท่านประธานที่เคารพครับไม่พูดไม่ได้สองเรื่อง ก็คือเรื่องเกณฑ์ทหาร หลายท่านพูดว่า ทำไมไม่บอกว่า หยุดเกณฑ์เลย ทำไมต้องบอกว่าสมัครใจ ทำไมไม่ออกกฎหมายงดเกณฑ์ทหารเลย จริงๆแล้วเรื่องนี้ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านไปดูรัฐธรรมนูญ จะเขียนไว้คนไทยต้องเป็นทหาร ตามกฎหมายที่กำหนด กฎหมายก็ไปเขียนว่าคนไทย21ปีต้องเข้าเกณฑ์ทหาร นั่นก็หมายความว่า ทุกคนจะเป็นทหารได้มันต้องมีกลไกในการเอาเขาไปเป็น ที่ทำวันนี้ก็คือหนึ่งให้สมัครเข้าไปเป็น สอบเข้าไปเป็นและสามต้องเกณฑ์มาเป็น ถ้าเราไปปิดกั้นตรงนี้เสียว่าต้องหยุดการเกณฑ์ทหาร 100% เนี่ย ขัดรัฐธรรมนูญข้อนี้ไหม แต่สิ่งข้อเท็จจริงที่ประจักษ์ที่สุดวันนี้ก็คือ หลายประเทศในยุโรปที่เจริญแล้วเนี่ย ไปหยุดและไปงดการเกณฑ์ทหารอย่างสิ้นเชิงมาหลายประเทศ พอเกิดสงครามยูเครนรัสเซีย วันนี้นาโต้ไปรื้อฟื้นแก้กฎหมายใหม่ต้องกลับมาสู่การเกณฑ์ทหารหลายประเทศเลยครับ นั่นก็หมายความว่าไงครับ เราต้องเปิดช่องนี้ไว้ ถ้าบ้านเมืองเราเกิดปัญหาอย่างนั้น วันนี้ท่านอาจจะคิดว่าไม่มี มันเอาอะไรเอาไปหลักประกันเกิดมันมีศึกสงครามขึ้นมาปั๊บ ชายไทยซึ่งไปเรียนรอดอ เรียนรอดอเพื่ออะไรไปเพื่อเป็นทหารกองหนุนหนุนเพื่ออะไรวันหนึ่งถ้าเกิดความจำเป็นเกิดศึกสงครามรัฐบาลเรียกคุณได้มาทุกขณะ ถ้าไปปิดช่องนี้ปั๊บเรียนรอดอไปก็ไปทำอะไรได้ กองหนุนที่ไหนไม่ได้เพราะฉะนั้นช่องนี้เราก็เลยคิดว่าการงดการเกณฑ์ทหารที่ดีที่สุดคือการทำควบคู่ไปจนวันหนึ่งมีสมัครครบ เรื่องสมัครและเรื่องการจูงใจให้ทหารมาสมัครเนี่ย มีเวลาผมอยากพูดมาก แต่ว่าวันนี้เอาเวลาจำกัดว่า ผมเรียนให้ทุกท่านสบายใจว่า ใน 2-3 ปี 4 ปีต่อไปนี้เนี่ย คนจะมาสมัครเป็นทหารเยอะ เราจะปรับสวัสดิการ ให้มากขึ้น แล้วก็ปรับทัศนคติที่ประชาชนกลัว ที่ท่านพูดถึงว่าจะ ทำยังไงจะไม่ให้มีซ้อมทำไงจะไม่ให้มีทหารไปทำงานรับใช้นอกบ้าน เป็นนโยบายที่ผมต้องทำ เพราะ มันจะสอดรับกับการที่ให้ทุกคนมาเป็นทหารเกณฑ์ มาเป็นทหารสมัครใจเยอะที่สุดต้องทำครับ ทำได้ไม่ได้ก็พบกันตอนท่านก็ติดตามตรวจสอบผมไป และสุดท้ายกำลังพล อยากจะให้กำลังพลลดลงอยากให้นายพลน้อยไปนี่ลดลงอีกเรื่อยๆนี่ ท่านครับ วันนี้ที่จริงกระทรวงเขาทำ กราฟิกไว้ฉายบนจอเขาบอกว่า10 นาทีจะเปรียบเทียบให้ท่านเห็นว่า นักเรียนเตรียมทหารที่เข้ามาใหม่คืออินพุตนี่ที่โรงเรียนเตรียมทหารเปิดรับมานี่ กับคนที่จะเกษียณออกไปเนี่ย มันมีสัดส่วนสัมพันธ์กันยังไง เข้าน้อยครับโรงเรียนเตรียมทหารซึ่งเคยรับมากๆรุ่นหนึ่ง500รุ่นหนึ่ง300นี่เดี๋ยวนี้รับรุ่นหนึ่ง150 200นั่นแสดงว่าคนที่จะมาเป็นนายพลนี่ มันลดลงเข้ามาปีละน้อยๆน้อยๆแล้วปี70จะเป็นเกษียณล็อตใหญ่ที่สุด นักเรียนเตรียมทหารรุ่น27จะเกษียณเยอะที่สุดในปี70เพราะฉะนั้นเกษียณเยอะในปี70รับเข้ามาน้อยทุกๆปีลดลงเรื่อยๆ คิดเองได้ฮะ ไม่ต้องให้ใครมาหลอกว่ามันเข้าน้อยแล้วเกษียณออกเยอะมันก็เหลือน้อย เพราะฉะนั้นกำลังพลเรากำลังจะลดลงลดลง ถ้าพูดแบบนี้ คุณสุทินหรือรัฐบาลนี้ไม่ได้มีผลงานนี่ก็กินบุญเก่าเขานี่ เขาทำไว้แล้วใช่ไหมรัฐบาลทำอะไร คิดอย่างนั้นก็ใช่ แต่ถ้าเขาทำไว้ก็ต้องยอมรับว่าเขาทำ ถ้ากองทัพเขาทำก็ต้องให้เครดิตเขา ผมไม่ใช่วิธีจะต้องไปเคลมผลงานใครแต่เขาทำดีก็ต้องทำแต่ แม้วางแผนไว้แล้วกองทัพวางไว้แล้วรัฐบาลเก่าทำไว้แล้ว ถ้ารัฐบาลนี้วางมือ แล้วไม่ไปทำอะไรมันก็ไม่เป็นไปตามนั้นหรอกครับ ผมมีมาตรการที่จะต้องไปกำกับและสนับสนุนให้มันเป็นไปตามนั้น ผมให้คำมั่นสัญญาว่าภายใน10 ปีท่านจะเห็นกองทัพมีบุคลากรน้อยลงโดยเฉพาะนายพล เพราะฉะนั้น วันนี้ที่พูดมาด้วยเวลาที่จำกัดกราบเรียนว่า ท่านอย่าไปคิดว่า รัฐบาลพลเรือนที่เข้ามาอย่างเราให้เชื่อมั่นพวกเราเถอะครับเราเป็นนักการเมือง ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปเกรงไปกลัวแต่มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องไปท้าทายกัน ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปทำงานแบบให้สะใจ เรายึดเป้าหมายเป็นสำคัญ ท่านอาจจะหลายคนอาจจะห่วง ดูท่าทีสุทินปณีประนอมท่านครับ เราหนักแน่นในเป้าหมาย แต่นุ่มนวลในวิธีการ มันจะดีกว่า เราหนักแน่นในเป้าหมายแล้วก็ถือธงเดินหน้า บทขยี้กัน ท่านล้มเหลวมาเพราะเหตุนี้ท่านลองดูสิ เพราะนั้นก็ขออนุญาตเรียนทุกท่านว่า กระทรวงกลาโหมและกองทัพต่อไปนี้สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมด ไม่ใช่ว่าผมจะตั้งใจจะทำเท่านั้นนะ เวลาที่หลังจากโปรดเกล้า จากการเดินสายพบ และท่านนายกรัฐมนตรีพาพบ ได้รับสัญญาณที่ดี เป็นที่น่าดีใจนะครับเราเป็นพลเรือน แต่กองทัพให้การต้อนรับให้เกียรติ แล้วก็รับปากทุกภารกิจทุกนโยบาย จะถูกหลอกไหมเราก็ดูกันต่อไปครับ สัญญาณที่ดีก็คือตอบรับ ถ้าทำไม่ได้อย่างนั้นนี่เราก็มาคุยกัน ถ้าที่ผมว่ามาทั้งหมดไม่ใช่การปฏิรูป ท่านยังไม่พอใจว่าอันนี้ไม่ใช่ปฏิรูป ก็มาคุยกันว่าจะต้องให้ทำอะไรอีกต่อไป ผมมีแนวคิดที่อาจจะต้องถึงจุดหนึ่งสังคมยังไม่พอใจสังคมยังไม่ตอบรับ เรามีวิธีการที่จะต้องระดมความคิดกันมาว่า จะพัฒนากองทัพอย่างไรหรือจะปฏิรูปอย่างไรถึงตอนนั้นว่ากันอีกทีวันนี้เบื้องต้นเฉพาะหน้าขอเดินไปตาม ความเร็วระดับนี้ก่อนขอบพระคุณอย่างสูงครับ